สวัสดีฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Get Go On นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็น one day trip ง่ายๆของพวกเรานะครับ ก็คือขับออกไปด้านหน้าเนี่ยแล้วก็เดี๋ยววนกลับมาใช่ไหม
ใช่ง่ายไป
เอาง่ายไปเหรอ ก็คือวันนี้นะครับเราจะไปสถานตากอากาศบางปูกันนะครับ ไปด้วยรถคันนี้เลย Ford Next Gen Wildtrak คันนี้ครับ เป็นรุ่นใหม่ที่ Ford เพิ่งเปิดตัวไป และขอแจ้งข่าวสารดีๆ นิดนึงครับ ในวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคมนี้นะครับ ทาง Ford มหานครบางนาจัดกิจกรรมครับ ชื่องานชื่อว่า Ford Next Gen Ranger Test Drive at Bangna วันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคมนี้นะครับ ภายในงานพบกับโปรโมชั่นดีๆนะครับ พร้อมกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนนะครับ ได้รับเสื้อฟรี ล้างรถฟรี ตรวจเช็คสภาพรถฟรี ยังไงก็สามารถไปร่วมกิจกรรมกันได้ครับไปเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางไปสถานตากอากาศบางปูกันเลย ไปเลย
In a distant land lived a mighty king, and he asked his men for a magic ring that could serve him in both his misery.
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับรถ Next Gen Wildtrak แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ Wildtrak 2.0 Bi Turbo แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรโอ้โหคือแบบเหลือๆเลย แรงมากคันนี้ ที่ผมเข้ามาครั้งแรกนะครับ คืออย่างแรกเลยผมเห็นการดีไซน์นะครับคอนโซลภายในของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ดูไฮเทคโนโลยีมากๆ ตัวของหน้าจอนะครับขนาดใหญ่เลยเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วนะครับ ระบบสั่งงานด้วยเสียงเป็น Sync 4 4A ซึ่งระบบนี้นะครับเป็นระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดที่สุดเท่าที่ Ford เคยมีมา เท่านั้นยังไม่พอครับ เขามาพร้อมกับระบบ Ford Pass Connect เปิดประสบการณ์ใหม่ให้คุณกับรถ Ford ได้เชื่อมต่อกันง่ายขึ้น คือระบบนี้นะครับเขาจะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันมือถือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลดล็อกรถนะครับจากมือถือได้เลย ซึ่งตรงเนี้ยผมชอบมากๆเลยเวลาเห็นตามข่าวใช่ไหมแบบเราลืมเด็กลืมลูกไว้ในรถเงี้ยเราก็ต้องจ้างช่างมาปลดล็อกประตูถูกต้องไหมแต่ตัวนี้นะครับถ้าเรามีระบบนี้ขึ้นมา เราสามารถปลดล็อกที่มือถือได้เลย ง่ายเพียงปลายนิ้ว เท่านั้นยังไม่พอครับมีออปชันอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสตาร์ทรถพร้อมเปิดแอร์ตรวจเช็คสถานะรถนะครับแล้วก็แจ้งตำแหน่งพิกัดรถคือสะดวกมากๆเลยในสมัยนี้ก็เป็น นวัตกรรมใหม่ของผู้นำเทคโนโลยีในรถ Ford คันนี้ครับและตอนนี้ครับเราก็กำลังจะเดินทางไปสถานตากอากาศบางปูที่นี่นะครับเป็นสถานที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งเลย ไม่ไกลจากกรุงเทพมีวิวสวยมากๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ
To one bright morning in the courtyard, the king was standing to address the mass when the light did fall upon his ring, and the king recalled the prophecy.
See this too shall
และตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่สถานตากอากาศบางปูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพครับประมาณ 1 ชั่วโมงก็ถึง
เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะฮะที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสมุทรปราการ คือที่นี่เนี่ยจะอยู่ติดกับชายทะเลอ่าวไทย มีธรรมชาติที่สมบูรณ์ มีเส้นทางชมป่าชายเลน ชมนกชมไม้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ช่วงที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะฮะก็จะอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคม พฤศจิกายน ก็คือช่วงปลายปีนั่นแหละ เนื่องจากว่าจะมีนกนางนวลหลายพันหลายหมื่นตัวเนี่ยอพยพหนีหนาวมาจากไซบีเรีย แล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่เนี่ยชั่วคราวในช่วงฤดูหนาว
แล้ว location ตรงนี้นะครับก็จะอยู่ติดป่าชายเลนนะเดี๋ยวผมหันกล้องให้ดู เนี่ยครับจะเป็นป่าชายเลนครับ ในส่วนที่ผมเดินนะครับก็คือจะเป็นสะพานสุขตานะครับ จะเป็นทางเข้าที่เราจะไปโซนพวกร้านอาหารหรือริมน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนที่มาเที่ยวส่วนมากเขาจะมาช่วงเย็น แล้วดูผมมาช่วงเที่ยง คือแดดร้อนมากอะไรก็ดีอ่ะโอ้โหแต่หน้าทางเข้านะครับเขาจะมีรถกระป๋อหรือรถซาเล้งเนี่ยไว้บริการ รถพวกนั้นเนี่ยก็จะแบบพามาร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถนั่งมาได้นะครับ แต่ผมไม่นั่งครับ ผมเดินครับ ฟิตครับ เป็นไง โอ้โห เอาสมัยเกียมกันเลยทีเดียว จากที่คุยกับพี่ที่เขาขับรถส่งนะครับไปกลับเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆสะพานเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือสามารถเปิดให้รถเข้าไปจอดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอพักหลังๆมานะครับมันมีการซ่อมแซมนะครับปิดปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยแบบไม่ให้เข้าเลยนะครับแล้วพอเขาไม่ให้เข้านะครับพื้นที่นะครับมันก็จะโล่งใช่ไหมแล้วมันก็จะสวย คนก็จะมานั่งปิกนิกอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยแบบไม่ให้เข้าเลย แล้วตอนที่ผมมาที่นี่ใช่ไหมครับผมขับรถ Ford Next Gen Wildtrak ตัวใหม่มานะครับจากที่ได้ทดลองขับแล้วนะครับ บอกเลยว่ามั่นใจกับสมรรถนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ ช่วงลงช่วงล่างเลยเนี่ยยึดเกาะถนนดีเยี่ยมนะครับ แล้วเรื่องของเทคโนโลยีอีกนะครับที่เพิ่มความสะดวกสบาย ใครที่แบบอยากรู้feeling การขับนะครับ ก็สามารถไปทดลองขับได้นะครับ ที่ Ford Mahanakorn บางนานะครับ สำหรับใครที่อยากทดลองขับเจ้ารถคันนี้แบบผมนะครับ อยากทดสอบสมรรถนะนะครับ การขับขี่feeling ต่างๆ ก็สามารถไปได้ที่งาน Ford Next Gen Ranger Test Drive นะครับ ที่ Ford มหานครบางนา ในวันที่ 19-21 สิงหาคมนี้นะครับ ภายในงานมีกิจกรรมและโปรโมชั่นดีๆ มากมายนะครับสำหรับลูกค้าที่จองในงานนะครับ แถมฟรีบัตรเติมน้ำมัน 1,000 บาท ย้ำอีกรอบนะครับ ในวันที่ 19-21 สิงหาคมนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย